อาเพชรพารวยสวัสดี เอฟ ซี สู่ผู้สุขคนครับผม กะสิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุข วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด เมื่อวันพุธที่ สิบแปดนั่นกับว่าเขาได้พี่น้องลด เขาตะเลขวิ่งเลขวิ่งเขาแปดล่างเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้โทรเอาได้พี่น้องได้ก็สิได้โทรเอา เบื้องผลนั่นเมื่อวันศุกร์ เมื่อวันพุธกันก่อนพี่น้องเมื่อวันพุธมันออกกัน เรียกมือวันพุธมันออกนี่ บนนั่นสองสองล่างก็คือ สี่แปดเด้อพี่น้องเด้อ พอเซียนผาสุกนั่น เขาตะเลขวิ่งพี่น้องเลขวิ่งเขาแปด เขาตะเลขวิ่ง เลขวิ่งเขาแปด จับคู่บ่เขามิตรแปดสามแปดเจ็ด เลขออกสี่แปดบ่เขา ส่วนบนนั้นออกสองสอง อ่ะบ่เขาพี่น้อง เอาไม้แก้มือไม้ แต่ว่าแก้มือดูอะไรก็บ่เป็นท่าที่น้องพี่น้องเมื่อหลายนี่ เอาแล้วแต่ผู้มักนะพี่น้องเด้อ คันเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านได้ เฮาก็เบิ่งเอียงๆไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเขียนบ่ถนัด เพราะว่าตอนนี้อยู่อำเภอพันนาอยู่ ออกจากนี่ไปก็สิไป เข้าสว่างต่อพี่น้อง ไปโรงพยาบาลสว่างต่อ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอำเภอพันนา ก็สิเข้าอำเภอสว่างต่อ เมื่อ เอฟ ซี ที่ติดตาม พ่อย่ากับเซียนตาทิพย์กับมืออื่นผลเด้อพี่น้องวันเสาร์เด้อบอกข่าวกัน เอฟ ซี กระถาเซียนตาทิพย์หลายหลาย เพราะว่าเลขเซียนตาทิพย์เขาทุกงวดนะเนาะพี่น้อง แต่กับบ่แต่ว่าช่วงสงกรานต์บ่ได้ตามเนาะพี่น้อง เพิ่นติดงานติดธุระเพิ่น เซียนผาสุกเนาะ เขียนคู่มือก็เริ่มเด้ เอาเดี๋ยวสิโทรเอาเด้อพี่น้องเด้อ อดสาเบิ่งให้แน่ อย่าเฝ้าเบียนายอย่าเปิดอย่านายการ ใส่ระเบิดโทรเพิ่นก็เลย
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับว่าสิมาขอตั้งแดนครับเพราะว่า มันสิบ่มันสิบ่ว่างนะสวยมากนี่
เออฝนก็ตกบอกคุณว่าทั้งหมดเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตกอยู่เด้
อันตอนอยู่อำเภอพะนาตกเหรอครับหมู่บ้านก็ตก
บอกผมเบิ่งอยู่คุณพ่อไปพนาเมื่อวานนี่ผมเบิ่งคลิปคุณพ่ออยู่
ครับยังคันได้กลับได้กลับจากนี่ไปก็สิไปโรงพยาบาลสว่างต่อได้บัดนี้
ไปแต่เมื่อวานวันนั้นกลับจากพนาสินี่
บ่ได้ครับหลอกตามันต้องนอนนี่ครับ
โอ้ไปลอกไหมมันไปไปลอกครั้งแรกบ่นี่
ไปรอบรอบที่สองครับ
โอ้ ไปลอกซ้ำสองวันเถอะ
ครับ
ว่านอนนอนพูดเลยบอกคุณพ่อเนี่ย
นอนอยู่พี่แล้วโรงพยาบาลพี่แล้วครับ
โอ้ หอยนอนพินหมองบ่ฟันจังไดนะบ่เทผู้มุนมุนมาซิมบอกคุณพ่อ
โอ้ผมหลบผมบ่ฝันตะเคียหรอกครับ
อะไรก็ขออธิษฐานให้คุณแม่ผู้เพิ่นไปรักษาตายมันดีมันเศร้า อันอันกะสียังเก่าเด้อคุณพ่อเด้อบางหันมันก็ผันรูดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
รู้ก็ผัดถึงเลขวิ่งอันเที่ยวนี้ก็เลขวิ่งย่างละโตคือเก่าเด้อคุณพ่อเด้อ
อันนี้ แยกบนแยกล่างอยู่มาครับเพราะว่าผมจะได้เขียน
บนแยกล่างแยกบนล่างคือเก่าแล้วคุณพ่อ บนล่างอย่างเดิม ของวันที่ยี่สิบมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคุณพ่อเนาะ
ครับ
วันที่ยี่สิบ
วิ่งบนครับ
ตามวิ่งบนก่อนคุณพ่อวิ่งบนศูนย์นะคุณพ่อเด้อ วิ่งบนศูนย์ ตอนนี้ก็ วิ่งล่างสี่คุณพ่อหมายเอาบนก่อนเอาบนก่อนวิ่งบนศูนย์ เออวันนี้จับคู่เด้อคุณพ่อเด้อ จับคู่ มีศูนย์หนึ่งคุณพ่อ เฉพาะบน
ครับ
ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สอง สองหนึ่งคุณพ่อ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองหนึ่ง
ครับ
แล้วก็คุณพ่อขีดเส้นใต้ยังไงนี่ศูนย์สองศูนย์หนึ่งแล้วคุณพ่อสองตัวผมเอาสองตัวสองหนึ่งเอาต้นศูนย์สองอ่อนศูนย์หนึ่งศูนย์สองสำหรับขีดเส้นใต้แล้วสองหนึ่งเอาเป็นเลข ตัวละนะ มีสามตัว มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งขีดใต้ศูนย์หนึ่งศูนย์สองคุณพ่อแล้ววันนี้ก็ เอาวัน ตัวกันตัวกันเอาจากสองจุดด้วยกันคุณพ่อเอาศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าคุณพ่อ ศูนย์ห้าศูนย์เก้า ตัวกันนี่เสมอกันแล้วคุณพ่อบ่บ่ขีดเส้นใต้ตัวใดดอก ห้ากับศูนย์กับตัวเดียวกัน อัน มันเอาเป็นล่างนะคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออเป็นล่างล่างวิ่งสี่แล้วคุณพ่อ ล่างวิ่งสี่
เดี๋ยวครับ
อืมล่างวิ่งสี่ สี่จะไปจะไหนแล้ววะเรียนนี่ก็ได้ว่ากับเรียกวิ่ง ตามให้ก็ปัดไปตามแก้มตามใดไป ตามปกตินี่แหละ ตัว ตัวบนแล้วบนแล้วเนาะคุณพ่อเนาะเอาล่างแล้วก็
ครับ
ล่างนี่วิ่งสี่แล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
ล่างวิ่งสี่ สี่ของคุณพ่อ
สี่หกบ่ครับ
สี่หก สี่เก้าคุณพ่อ ตัวสุดท้ายก็สองสี่คุณพ่อ เก้าสองสี่ แล้วก็ขีดเส้นใต้โต๊ะสี่หกนี่แหละคุณพ่อ สี่หก เอาตัวกันจากสูตรหนึ่งเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ตัวกันนี่เอาเป็น สี่สี่คุณพ่อ มีตัวกันล่างเด้อคุณพ่อเด้อ เอาอีกจากสูตรเจ้าคุณพ่อตัวกันเนี่ยเอาซีซีแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งหาหกคุณพ่อ สองตัวนี่ล่ะ เสมอกันละตัวกันนี่ผมบอกขีดเส้นใต้แล้วคุณพ่อ
ครับ
เออตัวกันมีสองจุด อัน แล้ววันนี้เอาเลขสามตัวจะเอาจากสามจุดเด้อคุณพ่อเด้อ นี่เห็น
เดี๋ยวครับ เปลี่ยนกระดาษก่อนครับ
ผมบอก ก็หมายว่า เลขล่างนี่ผมขีดเส้นใต้ตัวเดียวแต่สี่หกเพราะว่าสี่เก้ากับหกกับตัวเดียวกันแล้วผมปีนซื้อดอกตามปกติก็จะมีแต่สี่หกกับสองสี่เท่านั้นแหละว่าแต่ว่าปีนสี่เก้าให้นำ
เลขสามเลขเลขสามตัวมีตัวใดนะครับ
อันสามตัวนี่มีสามศูนย์เก้าคุณพ่อตัวหนึ่ง สามศูนย์เก้า ตัวที่สองหกศูนย์หนึ่งคุณพ่อ ตัวที่สาม
หกหกศูนย์หนึ่งบ่ครับ
ครับ ตัวที่สามสองหนึ่งศูนย์คุณพ่อ
ตัวใดครับ
สองหนึ่งศูนย์คุณพ่อตัวที่สาม พ่อขีดใต้ตัวสามศูนย์เก้านี่แหละคุณพ่อขีดใต้ตัวเดียวนี่แหละ
สองหนึ่งศูนย์จีครับ
ครับสองหนึ่งศูนย์ทั้งเบิดทั้งสามจุดคุณพ่อตัวแรกมันสามศูนย์เก้าตัวที่สองมันหกศูนย์หนึ่งตัว
สอง
สองหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ศูนย์นี่คือเป็นยังไงล่ะวะอย่าลืมหาเด้อมันมีศูนย์มาวิ่งแหละเพราะว่าศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันนางเถือศูนย์มันโมมามันไหนหามาแทนมันก็จะเป็นหาหนึ่งหาสองหาอย่างไปนี่แหละคุณพ่อ เออตัวล่างคือกันมันหาลังเถือสี่มันโมมามันให้เก้ามาแทนก็จะเป็นเก้า หกไปอย่างไปสี่แหละคุณพ่อ มันมันมีในวิ่งตัวเดียวกันมันมีตัวแทนกันตอนนั้นแหละ อ่าทั้งเบิดทั้งมวลไม่เท่านี้นะคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับป่าอย่างไรก็ไอ้ที่ผู้เขามาเบิ้งกับบางหันก็ขอโทษหลายๆมันถือแต่เลขวิ่งเนาะเลขอันนี้ก็จับให้ก็ไปดำแคบนำใดไปเดี๋ยวนี้ก็เอาไม้ในวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนั่นแหละขอคุณพ่อคุณแม่โชคดีทุกคนทุกคนคุณแม่ผู้ไปรักษาเนื้อรักษาตัวขอคนหายวันหายคืนเด้อคุณพ่อเด้อขอให้โชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ เอาคือเก่า เอาพี่น้องเอาแคปหน้าจอเอา แล้วนี่ อันนี้คือของเซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บนเด้อพี่น้องบนนี่สามศูนย์เก้าหกศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือสามตัวบน ส่วนสองตัวบนเนี่ยพี่น้องบนให้วิ่งศูนย์ บนในวิ่งศูนย์จับคู่ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้วก็สองหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์เก้าเป็นตัวกัน เน้นศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์สองได้พี่น้องเด้อ บนก็จะเริ่มกลับตัวน้ำ ล่างวิ่งสี่ สี่หกสี่เก้าสองสี่ เน้นสี่หก กันเบิ้ลสี่สี่ ห้าหก เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอครับผม มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งมาแรกในสองทุ่มเคืองลาวพัฒนาเอาขอบคุณพอเซียนพาสุหลายคอยพี่น้องเฮา โชคหมานเฮงเฮงปังปังกันได้เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม